เขาผสมเต้าหู้ยี้
โทรศัพท์จะดับแล้ว
ฮะ
ร้อนจีเลย
ปิดไฟได้แล้วลูก ปิดไฟได้ละ เนี่ยเดี๋ยวเนื้อมันจะไหม้หมด จะเอาชามออกไอ้นั่นออก นี่แหละคุณผู้ชมมากินได้เลยอาจุมมาจิว พระรามสองใกล้วัดอะไรนะลูกความจำเสื่อม
ปากซอยวัดกำแพงครับผม
ปากซอยวัดกำแพงแล้วก็ข้างตลาดกินเบ
ครับผม
เขาจะอยู่หน้าถนนใหญ่มีที่จอดรถแล้วก็คุณผู้ชมก็มาก็ เนี่ยจอดรถได้แล้วขึ้นมาชั้น3นะเขาเปิดเสาร์อาทิตย์นะเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนแต่ถ้าวันธรรมดา4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนาะหัวละ320รวมน้ำรวมแวตทุกอย่างเนี่ยของกินเล่นเขาอร่อยทุกอย่างเลยใช้ได้โดยเฉพาะหัวกุ้งอะมา หัวกุ้งเขาอร่อยมากมีอย่างเชื่อมกับไม่เชื่อม เนี่ยอันนี้อย่างเชื่อม
แม่เอาหม้อไฟเกาหลีฮะมีหม้อไฟ
มี หม้อไฟเกาหลีอะมา ต้องไปเอาเดี๋ยวอีกแปลมา
เอานี้เก็บได้ครับ
อันนี้เอาไปก่อนเดี๋ยวอันนี้ใส่
อันนี้เก็บ
ได้แม่เดี๋ยวผมจัดให้ได้
ถุงชาม เอาเดี๋ยว วางนี้ก่อน
นะ
โปร12 12นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาวันที่12เดือนธันวาโปร12 12อันนี้นะคะ12กล่อง 6,000 แต่แม่ขายแค่ 1,200 สนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิง เลมอนเบอร์รี่โปร12 12นะคะ12ธันวานะคะคุณผู้ชมเจ้าขา12กล่อง 6,000 ไม่ขายขายแค่ 1,200 สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะส่วนอันนี้นะคะ
ได้ ได้เลยครับพี่
มีเอาโกโก้มาหรือเปล่า เปลี่ยนชื่อไม่มี สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งเนี่ยมี10ซองชงได้10แก้วนะคะ12กล่อง 2,000 120ซอง120แก้วรับประทาน1เดือนนะคะน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้ Slim Drink ไทยตีชาไทยนะคะ อร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อสูตรพัดไม่ได้ผสมแป้งนะคะคุมหิวอิ่มนาน 8 ชั่วโมงค่ะเราจัดโปรนะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งได้60ซอง60 แก้วนะคะแล้วก็ส่งฟรีด้วย 10ห่อราคาเต็ม 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งได้100 200 แก้วส่งฟรีด้วย 14ห่อราคาเต็ม 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งได้140 140 แก้วส่งฟรีด้วย 30ห่อราคาเต็ม 15,000 ไม่ขายส่งได้300 แก้ว 300 ซองนะคะขาย 4,000 ส่งฟรีด้วยสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ชามะนาวสูตรพัดไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อนะคะคุมหิวอันนี้จะช่วยในการทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นล้างกระพุ้งแก้มเหงือกไม่อักเสบช่วยบำรุงผิวมีวิตามินอ e, วิตามินบีวิตามินซีและแคลเซียมนะคะช่วยในการย่อยอาหารลดกรดในกระเพาะอาหารแล้วก็ช่วย ในการขับถ่ายนะคะและก็ช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ลดความอ้วนค่ะรับประทาน1 เดือนนะคะ10ห่อ 1,500 200 แก้วนะคะน้ำหนักลง10 กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ
เครื่องร้อน